ไงเอ้า จากเล็กๆเนี่ย จากเล็กๆก็ฟูมาเลยเหรอ เอาใจจะทำขาดดิ
เพราะว่าขาดแน่ๆเลยเนี่ย
อ๋อ ใส่ตานี่เหรอ อ๋อจากที่เป็นก้อนเล็กๆนี่เองนะแล้วนั่นก็เป็นยาเม็ด
เออเหมือนยาเม็ดเลย
อ่า ต้องล้างหน้าก่อนไหม อ่า
แปะ มันผีหลอกเลย ตรงนี้แหละหนูมาร์กลงมาแล้วก็ ยายเขากับไอ้แม็กเขาตกใจ ไอ้แม็กร้องแทบบ้านแตก
เหรอ
หนูก็จ้าเอ๊ะหนูก็พูดอย่างนี้แหละไอ้แม็ก แล้วก็ยายก็บอกมึงเป็นอะไรยายบอก
อย่าเสียงดังยายตื่นแล้ว เหรอเธอมาร์กมันไม่รู้อ่ะ
ใช่ หนูอยู่ข้างบนไง เหมือนผีเลย
เออ
อ่ะหนูจะทำให้พี่อ่ะ
อ่ะทำให้พี่ได้
อ๋อหนูสองอัน
อ่ะลองดูอ่ะ อันนี้มันเป็นไงฮะ
มันก็เป็นพี่
เออนี่ก็เป็นเม็ดนี่ก็เป็นยาเม็ดนะ
เอ้าทำไมเขาฉีดยังไงอ่ะ
แต่แรกนึกว่าเอามายามาป้ายหน้า
ดีไหม
มันแข็งว่ะ
ฮะ
โอ้ยแข็งมากเลยของนอกนะเนี่ย
พี่
นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับบางหน้า ไม่น่าเชื่อเลยฮะ
พอมันโดนน้ำมันก็จะฟูขึ้นมา
อ๋อโดนน้ำจะฟู่เลยเหรอ อ๋อ ธรรมดาการทำเขา มีฝีมือนะต่างประเทศนะอ่ะ ยังไงต่อครับ
พี่ก็ล้างหน้าพี่
พี่ล้างหน้าไหม
พี่ก็เอาน้ำแบบเหงื่อพี่เนี่ย
อืม
มันมักมันมีอะไรอยู่ในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยมันเหมือนกระดาษธรรมดา
อืม อืมล้างหน้าแล้วไงต่อ อืม
ทำไมมันเล็กจัง
ไม่รู้ค่อยหนาใหญ่ปะ
ประมาณนั้น พี่หน้าใหญ่อะ พี่หน้าใหญ่อะ มันไม่เปียกอ่ะ
อืม
มันไม่เปียกอ่ะมันไม่เปียกอ่ะ
อืม
มันไม่เปียกอ่ะ
อืม เออ
มันหน้ากากเลยมาถ่ายรูปดิ
คืออยู่ คืออยู่อะ
พี่มาถ่ายรูปคู่ดิ
อืม
มาถ่ายรูปดิปิดวิดีโอไว้
อืม
มาถ่ายรูปดิ
<laughs>
<laughs>